ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้TANAKIT ON TOUR นะครับ ก็ได้ขึ้นมาถึงแม่กำปองแล้วนะครับผม ก็กำลังจะมาชิมไส้ย่างนะครับ น่าอร่อยครับเพื่อนๆนะครับ มาลองชิมด้วยกันนะครับ แซ่บครับท่านผู้ชม ขอบอกเลยนะครับ ใครมาแม่กำปองนะครับผม ต้องมาชิมไส้ย่างให้ได้นะครับ รสจัดจ้าน อร่อยมากครับ เดี๋ยวก็ลุงออสก็จะพาท่านชมนะครับผมสถานที่ต่างๆนะครับบนแม่กำปองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พัก หรือว่าร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟนะครับผมที่เป็นจุดแลนด์มาร์คต่างๆนะครับ เท่าที่วันนี้จะเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าข้างบนนี้ก็หาที่จอดรถยากนะครับ ก็พอดีลุงออสก็ได้เสียบไว้ที่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับ ก็เลยสบายใจไปหน่อยว่ามีที่จอดรถครับ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าคืนนี้นะครับ จะค้างดีหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวต้องตัดสินใจอีกทีนึงนะครับ ต้องดูทัศนียภาพนะครับ ว่ามันน่ารื่นรมย์ขนาดไหนนะครับ แต่เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ใครๆนะครับ ก็โหยหาแต่สถานที่แห่งนี้นะครับ แม่กำปองครับผม จะเป็นชุมชนเหมือนกับเป็นบ้านลับแลนะครับผม ซึ่งอยู่ในหุบเขานะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกนะครับไหลผ่านในหมู่บ้านเนี้นะครับที่ท่านได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือเสียงน้ำตกจากแม่กำปองนะครับที่ไหลจากที่สูงลงมายังที่ต่ำนะครับผม ก็เดี๋ยวลุงออสก็อาจจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมสถานที่ต่างๆทั่วๆไปนะครับขอเวลาให้ลุงออสทานไส้ย่างให้อร่อยสักหน่อยเถอะ บ๊ายบาย